สิบเอ็ดหน่วยผุนติค่ะ พูนอีกหน่วยหนึ่งค่ะ ตกไปอยู่ข้างนอกพุ่นค่ะ นั่นค่ะ อีกหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ
ย่างเบิงรีวิวเกาะจักหน่อยค่ะเกาะน้อยๆแห่งนี้เนาะค่ะ เห็นหลังน้อยๆนั่นบ่คะที่เป็นคล้ายๆเฮือนน้อยนั่นค่ะ นั่นเป็นห้อง
ไข่ค่ะ ไข่หงส์หรือไข่ห่านเนาะค่ะ แต่ก็หน่วยใหญ่เติบค่ะ มีอยู่สี่หน่วยค่ะห้างนี้ ห้างนี้มีตั้งหลายหน่วยพี่น้อง บ่แม่นมี
สวัสดีทุกท่านค่ะเพื่อนๆสวัสดียามมื้อแลงเนาะค่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำได้รัศมีย่างบาร์บีคิวกินแล้วเนาะค่ะสิพาไปน้ำที่พี่น้อง ทุกเกาะน้อยๆทั่วไปเพิ่นสิมีห้องน้ำห้องในให้เขาจังซี่ล่ะค่ะ สะดวกสบายอยู่เด้ค่ะ แต่บ่มีห้องอาบน้ำสวัสดีทุกท่านค่ะเพื่อนๆสวัสดียามมื้อแลงเนาะค่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำได้รัศมีย่างบาร์บีคิวกินแล้วเนาะค่ะสิพาไป
เป็นไข่หงส์หรือไข่ห่านเนาะค่ะ แต่ก็หน่วยใหญ่เติบค่ะ มีอยู่สี่หน่วยค่ะห้างนี้ ห้างนี้มีตั้งหลายหน่วยพี่น้อง บ่แม่นมี
ไกลเนาะค่ะ เพิ่นก็สิแบบว่าแผ่ปีกแผ่ขยายแบบว่าสร้างอาณาจักรของเพิ่นเนาะค่ะ ว่าอย่าเข้ามาใกล้เด้อลูกฉันกำลังสิเกิดอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะน้ำที่พี่น้อง ทุกเกาะน้อยๆทั่วไปเพิ่นสิมีห้องน้ำห้องในให้เขาจังซี่ล่ะค่ะ สะดวกสบายอยู่เด้ค่ะ แต่บ่มีห้องอาบน้ำมาเนาะค่ะ เพิ่นก็พาลูกพาเต้าเพิ่นมาชมธรรมชาติ ย่างชมป่าตัวเมียตัวผู้เลยเด้อค่ะ ตัวเมียก็สิเป็นผู้ให้ความอบอุ่นเพื่อที่สิให้ลูกน้อยได้เกิดมาเนาะค่ะ ผู้พ่อนี่ก็สิเป็นผู้ปกป้องพิษภัยที่ย่างกายมา
น้ำที่พี่น้อง
ทุกเกาะน้อยๆทั่วไปเพิ่นสิมีห้องน้ำห้องในให้เขาจังซี่ล่ะค่ะ สะดวกสบายอยู่เด้ค่ะ แต่บ่มีห้องอาบน้ำย่างเบิงรีวิวเกาะจักหน่อยค่ะ เกาะน้อยๆแห่งนี้เนาะค่ะ เห็นหลังน้อยๆนั่นบ่คะที่เป็นคล้ายๆเฮือนน้อยนั่นค่ะ นั่นเป็นห้อง ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีนะคะ ขอบคุณมากๆ
สิบเอ็ดหน่วยผุนติค่ะ พูนอีกหน่วยหนึ่งค่ะ ตกไปอยู่ข้างนอกพุ่นค่ะ นั่นค่ะ อีกหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามมื้อแลงเนาะค่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำได้รัศมีย่างบาร์บีคิวกินแล้วเนาะค่ะสิพาไปน้ำที่พี่น้อง ทุกเกาะน้อยๆทั่วไปเพิ่นสิมีห้องน้ำห้องในให้เขาจังซี่ล่ะค่ะ สะดวกสบายอยู่เด้ค่ะ แต่บ่มีห้องอาบน้ำมาเนาะค่ะ เพิ่นก็พาลูกพาเต้าเพิ่นมาชมธรรมชาติ ย่างชมป่าย่างเบิงรีวิวเกาะจักหน่อยค่ะ เกาะน้อยๆแห่งนี้เนาะค่ะ เห็นหลังน้อยๆนั่นบ่คะที่เป็นคล้ายๆเฮือนน้อยนั่นค่ะ นั่นเป็นห้อง
เป็นไข่หงส์หรือไข่ห่านเนาะค่ะ แต่ก็หน่วยใหญ่เติบค่ะ มีอยู่สี่หน่วยค่ะห้างนี้ ห้างนี้มีตั้งหลายหน่วยพี่น้อง บ่แม่นมี
น้ำแล้วก็ห้องน้ำซื่อๆเนาะพี่น้องรอบเกาะเพิ่นก็สิมีทางแบบนี้เนาะค่ะ พอได้พาลูกมาย่างเนาะค่ะ อันผู้ใดเพิ่นพาลูกเด็กน้อยตัวเมียตัวผู้เลยเด้อค่ะตัวเมียก็สิเป็นผู้ให้ความอบอุ่นเพื่อที่สิให้ลูกน้อยได้เกิดมาเนาะค่ะผู้พ่อนี่ก็สิเป็นผู้ปกป้องพิษภัยที่ย่างกายมา
เป็นไข่หงส์หรือไข่ห่านเนาะค่ะ แต่ก็หน่วยใหญ่เติบค่ะมีอยู่สี่หน่วยค่ะฮังนี่ ฮังนี่มีตั้งหลายหน่วยพี่น้อง บ่แม่นมี
ใช่ค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวเสียเบิงห้างของไข่หงส์เด้อพี่น้อง
นี่ก็เป็นฮังหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่กับยายรัศมีบ่รู้เด้อค่ะว่า
มาไกลเนาะค่ะเพิ่นก็สิแบบว่าแผ่ปีกแผ่ขยายแบบว่าสร้างอาณาจักรของเพิ่นเนาะค่ะว่าอย่าเข้ามาใกล้เด้อลูกฉันกำลังสิเกิดอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะน้ำนี่พี่น้อง ทุกเกาะน้อยๆทั่วไปเพิ่นสิมีห้องน้ำห้องในให้เขาจังซี่ล่ะค่ะสะดวกสบายอยู่เด้อค่ะ แต่บ่แม่นห้องอาบน้ำ
มีสิบเอ็ดหน่วยพุ่นติค่ะ พูดอีกหน่วยหนึ่งค่ะตกไปอยู่ข้างนอกพุ่นค่ะ นั่นค่ะอีกหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำซื่อๆเนาะพี่น้องรอบเกาะเพิ่นก็สิมีทางแบบนี้เนาะค่ะ พอได้พาลูกมาย่างเนาะค่ะ อันผู้ใดเพิ่นพาลูกเด็กน้อย สำหรับเกาะนี้ก็เป็นเกาะน้อยๆเนาะค่ะหม้องจอดเรือก็อาจจะบ่หลายเท่าใด เพิ่นก็สิมีเป็นสะพานสำหรับย่างลงไปเนาะค่ะสำหรับผูกเรือเนาะค่ะ
เป็นไข่หงส์หรือไข่ห่านเนาะค่ะ แต่ก็หน่วยใหญ่เติบค่ะมีอยู่สี่หน่วยค่ะฮังนี่ ฮังนี่มีตั้งหลายหน่วยพี่น้อง บ่แม่นมี
ตัวเมียตัวผู้เลยเด้อค่ะตัวเมียก็สิเป็นผู้ให้ความอบอุ่นเพื่อที่สิให้ลูกน้อยได้เกิดมาเนาะค่ะผู้พ่อนี่ก็สิเป็นผู้ปกป้องพิษภัยที่ย่างกายมา
มีสิบเอ็ดหน่วยพุ่นติค่ะ พูดอีกหน่วยหนึ่งค่ะตกไปอยู่ข้างนอกพุ่นค่ะ นั่นค่ะอีกหน่วยหนึ่งเนาะ
ตัวเมียตัวผู้เลยเด้อค่ะตัวเมียก็สิเป็นผู้ให้ความอบอุ่นเพื่อที่สิให้ลูกน้อยได้เกิดมาเนาะค่ะผู้พ่อนี่ก็สิเป็นผู้ปกป้องพิษภัยที่ย่างกายมาค่ะใกล้เนาะค่ะเพิ่นก็สิแบบว่าแผ่ปีกแผ่ขยายแบบว่าสร้างอาณาจักรของเพิ่นเนาะค่ะว่าอย่าเข้ามาใกล้เด้อลูกฉันกำลังสิเกิดอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะเพื่อนๆสวัสดียามมื้อแลงเนาะค่ะหลังจากกินข้าวกินน้ำได้รัศมีย่างบาร์บีคิวกินแล้วเนาะค่ะสิพาไปน้ำที่พี่น้อง ทุกเกาะน้อยๆทั่วไปเพิ่นสิมีห้องน้ำห้องในให้เขาจังซี่ล่ะค่ะสะดวกสบายอยู่เด้อค่ะ แต่บ่แม่นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำซื่อๆเนาะพี่น้องรอบเกาะเพิ่นก็สิมีทางแบบนี้เนาะค่ะ พอได้พาลูกมาย่างเนาะค่ะ อันผู้ใดเพิ่นพาลูกเด็กน้อยมาไกลเนาะค่ะเพิ่นก็สิแบบว่าแผ่ปีกแผ่ขยายแบบว่าสร้างอาณาจักรของเพิ่นเนาะค่ะว่าอย่าเข้ามาใกล้เด้อลูกฉันกำลังสิเกิดอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะน้ำแล้วก็ห้องน้ำซื่อๆเนาะพี่น้องรอบเกาะเพิ่นก็สิมีทางแบบนี้เนาะค่ะ พอได้พาลูกมาย่างเนาะค่ะ อันผู้ใดเพิ่นพาลูกเด็กน้อย
มีสิบเอ็ดหน่วยพุ่นติค่ะ พูดอีกหน่วยหนึ่งค่ะตกไปอยู่ข้างนอกคนค่ะ นั่นค่ะอีกหน่วยหนึ่งเนาะเป็นไข่หงส์หรือไข่ห่านเนาะค่ะแต่ก็หน่วยใหญ่เติบค่ะมีอยู่สี่หน่วยค่ะห้างนี่ ห้างนี่มีตั้งหลายหน่วยพี่น้อง บ่แม่นมีค่ะ
นี่ก็เป็นอีกห้างหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทั้งตัวค่ะ
สิบเอ็ดหน่วยผุนติค่ะ พูดอีกหน่วยหนึ่งค่ะตกไปอยู่ข้างนอกคนค่ะ นั่นค่ะอีกหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ
ย่างเบิงรีวิวเกาะจักหน่อยค่ะเกาะหน่อยๆแห่งนี้เนาะค่ะ เห็นหลังน้อยๆนั่นบ่คะที่เป็นคล้ายๆเฮือนน้อยนั่นค่ะนั่นเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำซื่อๆเนาะพี่น้องรอบเกาะเพิ่นก็สิมีทางแบบนี้เนาะค่ะ พอได้พาลูกมาย่างเนาะค่ะ อันผู้ใดเพิ่นพาลูกเด็กน้อยมาชมใหม่แปลงสีละพี่น้องชมธรรมชาติเนาะค่ะ ก็พอได้มีความสุขนิดๆน้อยๆ ความสุขที่เราสร้างได้มาเนาะค่ะเพิ่นก็พาลูกพาเต่าเพิ่นมาชมธรรมชาติ ย่างชมป่า สวัสดีทุกท่านค่ะเพื่อนๆสวัสดียามมื้อแลงเนาะค่ะหลังจากกินข้าวกินน้ำได้รัศมีย่างบาร์บีคิวกินแล้วเนาะค่ะสิพาไป
สิบเอ็ดหน่วยผุนติค่ะ พูดอีกหน่วยหนึ่งค่ะตกไปอยู่ข้างนอกคนค่ะ นั่นค่ะอีกหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ
ไกลเนาะค่ะเพิ่นก็สิแบบว่าแผ่ปีกแผ่ขยายแบบว่าสร้างอาณาจักรของเพิ่นเนาะค่ะว่าอย่าเข้ามาใกล้เด้อลูกฉันกำลังสิเกิดอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะ
สิบเอ็ดหน่วยผุนติค่ะ พูดอีกหน่วยหนึ่งค่ะตกไปอยู่ข้างนอกคนค่ะ นั่นค่ะอีกหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะเพื่อนๆสวัสดียามมื้อแลงเนาะค่ะหลังจากกินข้าวกินน้ำได้รัศมีย่างบาร์บีคิวกินแล้วเนาะค่ะสิพาไป
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกห้างหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทั้งตัวเมียตัวผู้เลยเด้อค่ะตัวเมียก็สิเป็นผู้ให้ความอบอุ่นเพื่อที่จะให้ลูกน้อยได้เกิดมาเนาะค่ะผู้พ่อนี่ก็สิเป็นผู้ปกป้องพิษภัยที่ย่างกายมาเนาะค่ะ เดี๋ยวเสียเบิงห้างของไข่หงส์เด้อพี่น้อง
นี่ก็เป็นห้างหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่กับยายรัศมีบ่รู้เด้อค่ะว่า
น้ำนี่พี่น้อง ทุกเกาะน้อยๆทั่วไปเพิ่นสิมีห้องน้ำห้องในให้เขาจังซี่ล่ะค่ะสะดวกสบายอยู่เด้อค่ะ แต่บ่แม่นห้องอาบน้ำตัวเมียตัวผู้เลยเด้อค่ะตัวเมียก็สิเป็นผู้ให้ความอบอุ่นเพื่อที่จะให้ลูกน้อยได้เกิดมาเนาะค่ะผู้พ่อนี่ก็สิเป็นผู้ปกป้องพิษภัยที่ย่างกายมาใกล้เนาะค่ะเพิ่นก็สิแบบว่าแผ่ปีกแผ่ขยายแบบว่าสร้างอาณาจักรของเพิ่นเนาะค่ะว่าอย่าเข้ามาใกล้เด้อลูกฉันกำลังสิเกิดอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปให้ยายรัศมีนะคะขอบคุณมากๆชมใหม่แปลงสีละพี่น้องชมธรรมชาติเนาะค่ะ ก็พอได้มีความสุขนิดๆน้อยๆความสุขที่เราสร้างได้ สวัสดีทุกท่านค่ะเพื่อนๆสวัสดียามมื้อแลงเนาะค่ะหลังจากกินข้าวกินน้ำได้รัศมีย่างบาร์บีคิวกินแล้วเนาะค่ะสิพาไป สำหรับเกาะนี้ก็เป็นเกาะน้อยๆเนาะค่ะหมองจอดเรือก็อาจจะบ่หลายเท่าใด เพิ่นก็สิมีเป็นสะพานสำหรับย่างลงไปเนาะค่ะสำหรับผูกเรือเนาะค่ะมาไกลเนาะค่ะเพิ่นก็สิแบบว่าแผ่ปีกแผ่ขยายแบบว่าสร้างอาณาจักรของเพิ่นเนาะค่ะว่าอย่าเข้ามาใกล้เด้อลูกฉันกำลังสิเกิดอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะเพื่อนๆสวัสดียามมื้อแลงเนาะค่ะหลังจากกินข้าวกินน้ำได้รัศมีย่างบาร์บีคิวกินแล้วเนาะค่ะสิพาไป
เป็นไข่หงส์หรือไข่ห่านเนาะค่ะ แต่ก็หน่วยใหญ่เติบค่ะ